สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้มาพบเพื่อนๆตอนฝนพรำๆเลยนะคะ ฝนตกทั้งวันเลย ชุ่มฉ่ำทั้งโคราชเลยนะคะ แม่ดอลล่าพามาดู ฟิโลเดนดอน เบอร์กิ้น ออกเสียงถูกไหมคะ ฟิโลเดรนดอน เบอร์กิ้น ที่แม่ดอลล่าได้มาตอนเดือนที่แล้วนะคะ เดือนนี้เขาออกใบใหม่ให้แม่ดอลล่านะคะ เป็นใบด่าง นี่ค่ะ นี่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 เห็นไหมคะ ใบด่างสวยเลยค่ะ ใบด่างแดงนะคะ ฟิโลเบอร์กิ้นด่างแดงสวยเลย โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตอนนั้นที่แม่ดอลล่าได้มาก็เตรียมกระถาง แล้วก็เอาปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ลงตรงนี้ ลงตรงกระถาง แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนิดหน่อย แล้วก็เอาเจ้าฟิโลเบอร์กิ้นเนี่ยลงไป เขาก็แตกใบใหม่ให้แม่ดอลล่า อ่า อันนี้ใบใบแรกนะคะที่เขาแตกก็จะเป็นใบสี สีเขียวๆนี่ค่ะ ส่วนใบที่สองที่มาอยู่กับแม่ดอลล่าเนี่ย เขาให้ใบแบบนี้มาค่ะ เป็นด่างแดงเลยค่ะเพื่อนๆ มีความตื่นเต้นมาก เพราะว่าใบเขาสวยจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ คือเมื่อวานนี้แม่ดอลล่าไม่ไม่แน่ใจคิดว่าต้นไม้ตัวเอง เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ตัวเอง เพราะว่าซื้อพันธุ์นี้มานะคะ เนี่ย พอใบเขาเกิดมาเขาจะต้องออกสีนี้ ลายนี้นะคะ ออกแบบเบอร์กิ้นเลย แต่สำหรับใบใหม่ที่ออกมาเขากลับติดด่างแดงมานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ด่างแดงจริงๆค่ะ น่าจะเป็นฮาล์ฟนะคะ เนี่ยเขากำลังกัดสีเข้ามาจนถึงขอบใบแล้วนะคะ กลางใบแล้วเนี่ย สวยงามจริงๆค่ะ อุ๊ย ติดรองเท้าแม่ดอลล่าด้วย ไม้ฟอกอากาศนะคะ การเลี้ยงก็ง่ายง่าย ปรุงดินให้เขาแล้วก็เอาเขาลงแล้วก็ดูความชื้นของเขานะคะว่า ให้ชื้นๆแต่ไม่แฉะ แค่นั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ยละลายช้ารองก้นก้นกระถางก็ ก็ทำได้เลยนะคะ ต้นนี้แม่ดอลล่าเปิดขายนะคะ เปิดขายค่ะ อ่า ผ่านร้านออนไลน์นะคะ ชื่อร้านใบอ่อน เพื่อนๆก็ไปติดตามทางโลโก้สีส้มนะคะ นะคะ เป็นด่างแบบสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนคนไหนสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ราคาคุยกันได้นะคะ ที่แม่ดอลล่าเปิดไว้ก็ ราคาหลักพันนะคะ สามพัน สามพัน บาทนะคะ สำหรับต้นนี้ ต้นฟิโลเบอร์กิ้น ด่างแดง เนี่ยค่ะนะคะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ทักมาในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ สวยค่ะ และต้นเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะแตกใบขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งกระถางที่แม่ดอลล่าทำไว้นี่ก็คือเผื่อเขาโตเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขาเนี่ย ข้างนี้เขาล้นออกนอกกระถางแล้ว ข้างนี้ยังก็เขาก็ใบเขาก็จะออกแบบเต็มกระถางเลยนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ มีใบด้านโน้นที่แม่ดอลล่าตกแต่งนะคะ ใบเขาออกเพราะว่า อ่า กิ่งเขาหัก แต่ก็จะรอใบใหม่ ใบใหม่นะคะ หลอดใหม่เนี่ยเขาจะต้องออกฝั่งนี้ ต้นเขาก็จะสมบูรณ์เลยค่ะ สมบูรณ์แบบเลยนะคะ ก็คือรอหลอดที่จะออกเพิ่มจากใบด่างแดงเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เขาก็จะสมบูรณ์แบบ คือยกกระถางเนี่ย เอาไปตั้งโชว์สวยๆได้เลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแต่รดน้ำเขานะคะ ใส่ปุ๋ยเขาไว้ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะแม่ดอลล่าเนี่ย เตรียมดินไว้ให้แล้วนะคะ เตรียมดินที่สมบูรณ์ให้เขาแล้วก็เพียงแต่ดูแลเรื่องน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปวางสวยๆ เป็นของสะสมสวยๆของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ฟิโลเดนดอน เบอร์กิ้นด่างแดงนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ใบนี้ก็คือออกเบอร์กิ้นเลยนะคะ ใบนี้คือสีเขียว ใบนี้คือใบด่าง สามกษัตริย์เลยนะคะ <laughs> สามลาย สามลาย สามแบบนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ก็ตั้งราคาไว้ก็อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อนะคะ ถ้าพอใจก็รับไปนะคะ อยู่ที่ความพอใจของผู้ขายด้วยนะคะ ผู้ขายพอใจราคาประมาณนี้นะคะ อือ เห็นไหมคะ สวยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ สุดเก๋สุดสวยเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนั้นก็คือพลูด่างราชินีหินอ่อนนะคะ พลูราชินีหินอ่อน เอาไปวางคู่กันเนี่ย เก๋ไก๋เลยค่ะ นะคะ ที่วาง อ่า พลูราชินีหินอ่อนน่ะ ภาษาอีสานเรียกว่าข้องนะคะ ข้องไว้ดักเงินดักทอง ตัวนั้นคือพี่สาวที่จังหวัดยโสธรเอามาฝากนะคะ พี่สาวทำเองค่ะ สวยมากนะคะ เนี่ยรายละเอียดมากเลยนะคะ เอาจะขายต้นไม้มาขายข้องซะแล้วเนี่ย <laughs> จากพาชมต้นไม้มาพามาชมข้อง พี่เขาสานเองนะคะ แข็งแรงทนทานสวยงามนะคะ อ่า คนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่รู้ว่าการใช้ประโยชน์ของข้องเนี่ย ใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ตอนนี้ประโยชน์ตอนนี้ของข้องตัวนี้ก็คือวางกระถางต้นไม้เก๋ๆนะคะ นี่ค่ะ เก๋ไก๋ พอเอาต้นไม้ออกนะคะ ก็จะเป็นข้องใช่ไหมคะ อันนี้ก็เอาไว้เก็บสัตว์ที่เราไปหามาก็เอาไว้ เขาก็กระโดดออกไม่ได้นะคะ หรือถ้าคนในเมืองก็จะคว่ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาหลอดไฟสอดเข้าไป ก็จะได้โคมไฟแขวนสวยๆเลยค่ะ นะคะ หรือจะใช้เก็บเงินนะคะ เป็นเคล็ดลับให้เก็บเงินได้ ได้ดี เก็บออมเงินได้แบบ อื้อหือ เต็มถุงเต็มถังเต็มข้องเลยนะคะ รวยรวยรวยเลย ประมาณนี้ <laughs> นี่คือประโยชน์ของข้องนะคะ แล้วก็มาวางเจ้ากระถางพลูด่างราชินีหินอ่อนเนี่ยสวยงามนะคะ ส่วนเจ้านี่สวยอยู่แล้วนะคะ ฟิโลเบอร์กิ้นด่างแดงนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ หรือจะชมความงามผ่านช่อง YouTube ของแม่ดอลล่าก็ได้ค่ะ แม่ดอลล่าจะอัปเดตว่าใบต่อไปของเขาจะด่างแดงอีกหรือไม่นะคะ ถ้าด่างแดงอีกก็แจ็คพอตอีกค่ะ สวยสดงดงามเลยนะคะ ไม้ฟอกอากาศที่สามารถนำไปวางไว้ในตัวอาคารในห้องทำงานในห้องนอนนะคะ เป็นไม้สวยงาม เป็นไม้ที่ อ่า สีใบที่ไม่ฉูดฉาดแต่สวยคลาสสิกมากเลยนะคะ ใครๆก็เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่าย แล้วก็ ถือว่าโตเร็วนะคะ แม่ดอลล่าเลี้ยงมาประมาณหนึ่งเดือน จาก อ่า ขนาดใบของเขาเนี่ยยังไม่ได้ล้นออกนอกกระถางนะคะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนก็ขนาดใบของเขาก็เริ่ม เริ่มแผ่ออกที่จะคลุมกระถางขนาดประมาณกระถางตัวนี้ขนาดแปด ถ้าจะไม่ผิดก็คือแปดนิ้วนะคะ ทรงพุ่มเขาก็จะสวย ยิ่งถ้าใบ ใบต่อไปนะคะ เขาออกมาแล้วเป็นด่างแดงอีกนะคะ มันจะออกมาด้านนี้นะคะ ก็จะ balance พอดีค่ะ นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ฟิโลเบอร์กิ้น ด่างแดงนะคะ สวยสดงดงามจริงๆค่ะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆพามาชมแค่นี้ละค่ะ ตื่นเต้นกับความด่างของใบไม้นะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ